เพื่อนเอ๋ย เอ๊ะ เจ้าหน้าซีดและขอบตาดำยิ่งกว่าหมีแพนด้าอีกใช่หรือไม่ ใช่ ทุกข์ทรมานจากโรคร้าย รู้สึกไม่มีเรี่ยวแรงอยู่ตลอดเวลาใช่หรือไม่ เอ๊ะ ใช่ รู้สึกว่าตัวเองมีปมด้อยไหม เอ้ย หล่อจัง หล่ออย่างกับ หล่อจนไม่กล้าเข้าใกล้เลยนะ ไม่กล้าเปิดใจให้กับคนที่เจ้ารัก เอ๊ะ ใช่แล้วล่ะ รู้สึกตัวเองแย่จังเลย อย่ากลัวไปเลย บางทีเจ้าก็แค่ต้องการ ส่งเสริมความงามน้ำวิเศษสีฟ้า เอ๊ะ น้ำวิเศษสีฟ้าเหรอ นี่มันคืออะไรกันน่ะ นี่คือน้ำเสริมความงามไอดอลผลิตออกมาเพื่อผู้หญิงในยุคโบราณ อุดมไปด้วยแร่ธาตุวิตามิน ไม่มีน้ำตาลและยังศูนย์ไขมันอีกด้วยนะ อะ ดื่มวันละขวดปรับปรุงสุขภาพ มีความสดชื่นและมีความอยากอาหาร อะ สุขภาพแข็งแรงและยังไม่ทำให้อ้วนอีกนะ มันวิเศษขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่แล้วล่ะ เจ้าไม่ได้หูฝาดไปเองนะ มีเสน่ห์มากขึ้น แค่ขวดเดียวก็ทำให้เจ้ามีเสน่ห์จนผู้ชายหลงไหลเป็นแถว ดื่มสองขวดสามารถทำให้ผู้ชายคุกเข่าลงยอมเป็นทาสของเจ้า ดื่มสามขวดสามารถทำให้แม้แต่สัตว์น้อยยังหลงไหล นกน้อยสุนัขน้อยอยากจะลูบหัวตัวไหนก็ได้ จริงๆเหรอคะ ข้าขอลองดูได้ไหม แสงแห่งความเสน่ห์ อะ ลูบตัวข้าสิ ลูบตัวข้า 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 เอ๊ะ ว้าว น้ำนี้มันช่างวิเศษเหลือเกิน ใช่แล้วล่ะ น้ำดื่มเสริมความงามไอดอล มันก็วิเศษแบบนี้แหละนะ เจ้าอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อรูปลักษณ์ที่สวยงามของตัวเองหรือไม่ อยากค่ะ เจ้าอยากจะทำให้ทุกคนหลงไหลและได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับคนที่รักหรือไม่ อยากสิ อยากจะลูบตัวสัตว์น้อยที่แสนน่ารักอย่างสมใจหรือไม่ อยากมากๆ ไม่ต้องกังวลอะไร ดื่มน้ำเสริมความงามไอดอลเดี๋ยวนี้เลย อึ๊ะ อึ๊ะ กลายเป็นคนที่มีความแฟชั่นที่สุดในบรรดาสาวโบราณ อยากจะได้น้ำเสริมความงามไอดอลที่แสนวิเศษมากขึ้นจะต้องทำอย่างไรล่ะ ในวันพรุ่งนี้ค้นหาน้ำเสริมความงามไอดอล ดื่มมันลงไปเราจะเดินหน้าไปสู่ชีวิตที่ดีงามด้วยกัน ได้ยินมาว่า ขอพรจากดาวตกจะสมหวังดังปรารถนา ไม่รู้เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะ เอ๊ะ อากล้วย ทำไมเจ้ายังไม่ตาย อากล้วยเฮงซวย อากล้วยเฮงซวย อะ ลั่วหลินยู ลั่วสู่ พวกเจ้ามาทำอะไรกัน ไอ้นางต่ำต้อย ไอ้นางต่ำต้อย เจ้าลั่วสู่ไม่ยอมนอนสักที เพื่อที่อยากจะมาดูหน้าเฮงซวยเฮงซวยของแกยังไงล่ะ <laughs> ลั่วสู่ เจ้า <laughs> ยื่นไป ได้ข่าวว่าแกเป็นวัณโรค พวกข้าก็ต้องมาเป็นห่วงแกนะสิ ช่วยไม่ได้นะ เอ๊ะ เอ๊ะ นางขี้โรค นั่นไอรุนแรงเพราะถูกสะกิดแหละ <laughs> สนุกจริงๆ <coughs> ลุกขึ้นมาสิ นางตัวต่ำต้อย <coughs> สู่เอ๋อ เจ้าดูสิ นางไม่ขยับตัวแล้ว คงจะตายแล้ว <laughs> ไป เราไปบอกให้ท่านแม่ว่าเจ้าอากล้วยตายแล้ว ดาวตก ที่แท้ก็เป็นเรื่องหลอกลวง หรือว่าความปรารถนาของข้ามันน้อยเกินไป ดาวตกคงไม่ได้ยินเสียงของข้า อากล้วยป่วยตาย แล้วทำไมเร็วจังนะ ท่านแม่ พวกเราทั้งคู่ต่างมองดูนางที่ไม่หายใจ ในที่สุดนางตัวน่ารำคาญก็ตายสักที น่าจะตายไปพร้อมกับแม่ของนางตั้งนานแล้ว ดีแล้วนะที่ตาย <laughs> รีบจัดการก่อนที่ป้าของนางจะกลับมา ใครก็ได้ นำศพนางไปโยนไว้หลังเขา เพื่อไม่ให้แพร่เชื้อโรค ขอรับ อาก้วย กลับบ้านกับป้าเถอะ อะท่านป้า ที่นี่ที่ไหน นำนางไปโยนไว้หลังภูเขา ข้าคือลั่วหลินจิง ชื่อเล่นอากล้วย เป็นลูกสาวเมียรองธรรมดาของตระกูลลั่ว ท่านแม่เสียชีวิตไปตอนที่ให้กำเนิดข้า ข้าถูกท่านป้าเลี้ยงดูมาตั้งแต่เกิด เพราะคลอดก่อนกำหนด ร่างกายเลยอ่อนแอมาก ไม่นานนี้ยังจะติดวัณโรคอีกด้วย ในสิบเอ็ดปีที่ผ่านมา ไม่เคยรู้สึกมีความโชคดีอะไรเลยในชีวิตสักครั้ง ดาวตกที่แท้ก็ไม่ได้ยินความปรารถนาของข้า คำราม หรือจะพูดว่าโชคร้ายเสมอมา คืนนี้เป็นครั้งแรกที่ข้าได้เห็นฝนดาวตก ดาวตกนับพันวิ่งผ่านท้องฟ้า ข้าเพียงขอพรไปหนึ่งข้อ เพราะอะไรแค่พรข้อเดียว ทำไมดาวตกก็ยังไม่เต็มใจช่วยข้าอีกนะ ข้าต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตเพียงเล็กน้อยเอง ฟิว อะ นี่ นี่มันอะไรกันนะ ดาวตกหล่นลงมาแล้วเหรอ ตรวจพบเจ้าของที่เหมาะสม การซิงค์ภาษาโดยอัตโนมัติ การซิงค์ตัวอักษรโดยอัตโนมัติ โปรแกรมตรวจสอบตัวเองปกติ ระบบพัฒนาเทพธิดา เริ่มใช้งาน เอ๊ะ นี่ นี่มันระบบอะไรกัน พัฒนาเทพธิดาอย่างนั้นเหรอ นี่มันคืออะไรกันแน่นะ นี่มันเป็นตัวข้าเองเหรอ ลั่วหลินจิง อายุสิบเอ็ดปี ความสามารถพิเศษ ภาษานก สติปัญญา พละกำลัง ความว่องไว พลังจิต การรับรู้ เจ้านาย สวัสดีครับ เอ๊ะ อ๊ะ หรือว่าเจ้าจะเป็นปีศาจในดาวตก สัตว์ประหลาดเหรอ <laughs> ข้าเป็นผู้รับผิดชอบระบบเสริมความงามไอดอล มีหน้าที่เก็บรวบรวมความศรัทธา ดีกว่าสัตว์ประหลาดที่เจ้าว่าตั้งเยอะ พัฒนาพัฒนาชี้แนะ ภพจักรภพระบบ แรงศรัทธาอีก พูดง่ายๆก็คือสามารถทำให้เจ้ากลายเป็นเทพ ที่แท้เป็นคนหลอกลวงนี่เอง ข้าไปละ หรือว่าเจ้าไม่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองเลยเหรอ เอ๊ะ ยอมเป็นแค่ลูกเมียน้อยของตระกูลลั่วอย่างนั้นเหรอ แล้วให้ทุกคนเขาข่มเหงรังแก ทำไมเจ้าถึงได้รู้ล่ะ ไม่มีอะไรที่ข้าทำไม่ได้ เพียงแค่เจ้ากลายเป็นเจ้านายของข้าก็จะสามารถทำให้ทุกความปรารถนาของเจ้าเป็นจริงได้ แล้วเหตุใดเจ้าจึงเลือกข้าเป็นเจ้านายเจ้าล่ะ โชคดีที่เพิ่งอัปเกรดความสามารถในการอ่านใจก่อนทะลุมิติมา เพราะระหว่างเดินทางข้าสัมผัสได้ถึงเจ้านายที่มีพลังจิตแข็งแกร่ง ฉะนั้นจึงลงจอดที่นี่ แต่หลังจากลงจอดข้ารู้สึกว่าที่มาของพลังจิตน่าจะมาจากเสือตัวนั้นที่กลายมาเป็น ฉะนั้นน่าจะเป็นเพราะการรับรู้ของข้าผิดพลาดไป แต่หลังจากระบบลงจอดแล้วก็ต้องหาเจ้านายให้เร็วที่สุด ในละแวกนี้ก็มีเพียงเจ้าคนเดียว เจ้าเป็นตัวหลอกลวงจริงๆด้วย ข้าจะไปละ เชื่อข้าสิ ล้มลงอะเลือด เลือด เจ้าเป็นวัณโรคเหรอ ข้าไม่รู้ว่าโรคที่เจ้าว่ามันคืออะไร ที่ข้าเป็นแบบนี้ เพราะข้าได้คลอดก่อนกำหนด แล้วช่วงนี้ได้มาเป็นวัณโรคอีก ข้าคงอยู่ได้ไม่นาน เป็นเจ้านายของข้าจะสุขภาพแย่เช่นนี้ได้อย่างไร จะมอบของขวัญแรกพบให้เจ้าสักชิ้นแล้วกัน ฟิว ชุบ เอ๊ะ สิ่งนี้เรียกว่าน้ำยาซ่อมแซมยีน ดื่มแล้วจะทำให้สมรรถภาพร่างกายดีขึ้น วัณโรคติดเชื้อเรื้อรังก็จะดีขึ้นด้วยนะ นี่แค่ระยะเริ่มแรก ถ้าเจ้ากลายเป็นเจ้านายของข้า และอัปเกรดข้าให้เป็นระบบกลาง จะมีน้ำยาซ่อมแซมที่เจ๋งกว่าเป็นรางวัลนะ แต่ข้ารู้สึกว่าเจ้ากำลังหลอกข้านะ รีบๆดื่มเข้าเถอะ ถ้ายังไม่ดื่มก็จะรักษาชีวิตไว้ไม่ได้แล้วนะ เจ้าไม่เชื่อใจข้าขนาดนั้นเลยเหรอ งั้นข้าจะเชื่อเจ้าสักครั้งก็แล้วกัน อืม รีบดื่มซะ อะ ข้าเปิดไม่ออก มันเรียกว่ากระป๋องดึงง่าย เจ้าแค่ดึงเทปด้านบนก็เปิดได้แล้ว เอ๊ะ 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 ดื่มแล้วรู้สึกสดชื่นดีใช่ไหมล่ะ เอ๊ะ อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย แล้วมันทำมาจากอะไรล่ะ เอ๊ะ ฮะ ข้าให้น้ำยาผิดไปหรือนี่ ลืมตา อ้า ข้ารู้สึกตอนนี้เต็มไปด้วยพลัง ร่างกายไม่เคยเบาเช่นนี้มาก่อน ปีศาจดาวตก เจ้าเก่งชะมัด ข้าชื่อเสี่ยวเสินต่างหากล่ะ ปี๊บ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  ไม่สามารถหาเจ้านายได้ตามเวลาที่กำหนดหลังจากลงจอด ระบบพัฒนาเทพธิดาจะเข้าสู่โหมดทำลายตนเองในอีกสิบวินาที เย้ เร็วเข้า ไม่ทันแล้ว เป็นเจ้านายของข้าเถอะนะ ไม่เช่นนั้นข้าจะต้องหายไปกับระบบ แต่ว่าข้าต้องคิดดูก่อนนะ เก้า แปด ข้าไม่อยากหายไปโดยไม่ได้รวบรวมแรงศรัทธาแม้แต่น้อย ช่วยรักษาวัณโรคให้เจ้าแล้วด้วยนะ เจ็ด เจ้าก็ช่วยข้าซะหน่อยเถอะ แต่ว่าข้าจะกลายเป็นเจ้านายของเจ้าได้อย่างไรกันล่ะ หก เพียงหลับตาและตั้งจิตอธิษฐานว่าข้ายินดีที่จะเป็นเจ้านายของระบบพัฒนาเทพธิดาก็เพียงพอแล้วล่ะ โครง ห้า สี่ สาม แม้จะยังไม่เข้าใจ แต่ข้าก็ไม่อยากให้เจ้าหายไป ข้ายินยอม เร็ว รีบอธิษฐานจิตซะ ข้ายินยอมที่จะเป็น สอง หนึ่ง เจ้านายของระบบพัฒนาเทพธิดา สำเร็จแล้ว กองกอง ฟิว เอ๊ะ กริ๊ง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  ผูกเจ้านายสำเร็จ เริ่มระบบ เอ๊ะ นี่ นี่มันคืออะไร ลูกกริ๊งเหรอ อาจิว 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 เจ้าอยู่ที่ใด อาจิว คุณป้า ระบบพัฒนาเทพธิดาเสี่ยวเสิน อาจิว คุณนาข้าอยู่ที่นี่ อืมอืม เวอหวา คุณป้า ขออีกชามค่ะ เอ๊ะ เออ อาจิว ฉันไม่เคยเห็นเธอกินเก่งแบบนี้มาก่อนเลย ถ้าแม่ของเธอยังอยู่แล้วได้เห็นภาพนี้ ต้องมีความสุขมากแน่ๆเลยนะ นะ หนูหายใจไม่ออกแล้วล่ะ แล้วก่อนนะ เดี๋ยวป้าทำเพิ่มให้น่ะ เมื่อฉันกลับมาที่ทางเข้าคฤหาสน์หลัว คนรับใช้สองคนที่โยนฉันไปที่ภูเขาด้านหลังก็ตกตะลึง หลังจากคืนนั้น โรคที่ฉันเป็นก็หายเป็นปกติ ความอยากอาหารของฉันดีขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ และร่างกายของฉันก็แข็งแรงขึ้นทุกวัน พี่สาวกลายเป็นถังข้าวใหญ่แล้ว พี่กินเท่าไหร่ก็กินไม่เท่าส่วนเอ๋อหรอกนะเจ้าถังข้าวเล็ก <laughs> เขาชื่อลวดซวน เขาเป็นลูกของป้าฉัน ปีนี้เขาอายุแค่สี่ขวบ แต่เขาแข็งแรงเพราะเขามาจากสกุลเดียวกับฉัน ดังนั้นเขาจึงเอาอาศัยอยู่ที่บ้านลั่วกับฉันเลยนะ ส่วนเอ๋อ อืม หนูออกไปเล่นข้างนอกก่อนนะ แล้วถ้าพี่เก็บจานเสร็จแล้วจะออกไปเล่นเป็นเพื่อนตกลงไหม โอเคครับ พี่ออกมาเล่นกับผมเร็วๆนะ ได้เลย เออ ในที่สุดก็มีโอกาสอยู่คนเดียวสักที ขุดมา เสี่ยวเซินได้ยินที่ฉันพูดไหม เธอไม่ต้องใช้กระดิ่ง ฉันก็ออกมาได้ เก็บมันไปเถอะ อ๋อ อย่างนั้นเหรอ แม้ว่าฉันจะสัญญากับเสี่ยวเซินว่าเป็นเจ้านาย แต่ฉันก็ยังไม่เข้าใจสิ่งที่เสี่ยวเซินพูดในวันนั้นเกี่ยวกับเครื่องบินอะไร ยีนอีกมากมาย โอเค ฉันตกลงที่จะช่วยหาคำตอบให้ นี่คือแผงความสามารถของคุณ เพื่อให้คุณเข้าใจเลยใช้ภาษาของคุณ แผงความสามารถของ host จำนวนค่าความสามารถ หนึ่ง แทนค่าต่ำสุด สิบ แทนค่าสูงสุด เช่นความแข็งแกร่งทางกายภาพของคุณต่ำมาก ฉันยังไม่ค่อยเข้าใจน่ะ สติปัญญาของคุณถึงแปดจริงๆเหรอ เสน่ห์เริ่มต้นสิบ ศรัทธาเริ่มต้นศูนย์ แล้วศรัทธาและพรสวรรค์นี้ไว้ทำอะไรกัน ถามได้ตรงประเด็น เมื่อมีคนขอบคุณ คุณหรือสนใจในตัวคุณ คุณก็จะได้รับพรสวรรค์ ก้าวไปอีกขั้นหนึ่ง เมื่อมีคนบูชาคุณ คุณก็จะได้รับความศรัทธา เมื่อสะสมศรัทธาและเสน่ห์แล้ว ก็จะแบ่งแยกกัน เก็บไว้ในด้านซ้ายและด้านขวา ด้านซ้ายและด้านขวา แล้วการรวบรวมสองค่านี้มีประโยชน์อย่างไรล่ะ อธิบายไปก็เท่านั้น เดี๋ยวฉันจะให้เธอรู้เอง เธอยังไม่อิ่มใช่หรือเปล่า เอ๊ะ หักแต้มเสน่ห์สองแต้ม เติมพลังกายให้เจ้านายเป็นเวลาสามวัน ให้ความรู้สึกอิ่มเอิบ อ่ะ คุณกำลังทำอะไรอยู่ เธอรู้สึกอิ่มหรือยัง อิอิ่มแล้ว คุณจะไม่หิวเป็นเวลาสามวันเลยนะ พูดง่ายๆก็คือ เธอหักแต้มเสน่ห์ให้ฉัน และฉันสามารถบรรลุความปรารถนาเล็กๆของเธอได้ในเวลาอันสั้น ช่วยไม่ให้หิวทั้งปีได้ไหม กลัวหิวขนาดนั้นเชียว เอิ่ม ไม่ใช่ว่าฉันทำไม่ได้หรอกนะ แค่เลเวลของฉันยังค่อนข้างต่ำ และฉันไม่สามารถรักษาความสามารถที่มอบให้คุณไว้ได้นานเกินไป แต่ถ้าคุณสะสมศรัทธามากพอให้ฉันเพิ่มระดับคุณ คุณก็สามารถ พี่สาว พี่กำลังคุยกับใครอ่ะ เออ ส่วนเอ๋อ ไม่ไม่ไม่ ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามอนสเตอร์สีน้ำเงินตัวนี้คืออะไร <laughs> ใจเย็นๆ หลังจากผูก host แล้วมีเพียงเธอเท่านั้นที่เห็นฉันนะ แน่นะ คุณแน่ใจนะว่าส่วนเอ๋อจะมองไม่เห็น อืม พี่กำลังคุยกับตัวเองอยู่น่ะ เดี๋ยวพี่จะรีบเก็บของแล้วรอ ออกไปข้างนอก รอพี่แป๊บหนึ่งนะ โอเค งั้นพี่ก็เร็วๆหน่อยนะ อีกแป๊บพี่ก็จะออกไปแล้วล่ะ โอเคครับ เอ๊ะ กระหน่ำอ๋อ อะไร เกิดอะไรขึ้น ส่วนเอ๋อ นายเป็นอะไรไป ส่วนเอ๋อ ส่วนเอ๋อ อะ เชอะ ใครเขาไม่แบ่งของเล่นให้ข้าล่ะ <laughs> สมควรแล้ว โอ้อาจิว เธอเป็นวัณโรคแล้วยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอ สู่เอ๋อสะกิดมันอีกครั้งสิ ครั้งนี้ใช้แรงๆหน่อย ตายอีก <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าเอ๊ะ ลั่วซู ลั่วหลินยู ถ้าเธอสองคนรังแกอีก ฉันจะ แต่วันนี้ทำร้ายส่วนเอ๋อแรงขนาดนี้ ฉันจะทำให้พวกเธอ ตาต่อตา คำเตือน คำเตือน ตรวจพบสิ่งมีชีวิตพลังจิตที่ทรงพลังอย่างยิ่งในบริเวณใกล้เคียง ความรู้สึกนี้ พลังจิตที่ทรงพลังแบบเดียวกันกับที่ตรวจพบเมื่อตกลงสู่พื้นในวันนั้น ดูเหมือนว่าการทดสอบของข้าไม่ผิดที่มาของพลังวิญญาณในวันนั้นไม่ใช่เสือ ที่กลายเป็นเถ้าถ่าน มันคือปีศาจตัวน้อยที่สามารถแสดงความแข็งแกร่ง ดังกล่าวได้หลังจากดื่มของเหลวซ่อมแซมยีนปฐมภูมิ ฉันเจอสมบัติแล้ว ฉันเจอสมบัติแล้ว แต่ตอนนี้สถานการณ์ดูจะจริงจังนิดหน่อย และฉันก็ต้องควบคุมมันไม่ได้ ฮึ เอ๊ะ อ๋อ อาจิว เจ้าใช้เวทมนต์อะไร กัดพวกเขา ว้า อ้า ช่วยด้วย อะ อาจิว คุณป้า